สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรีวิวสินค้า Cozy 5 ค่ะ ร้าน elife มีบริการนำสินค้าไปให้ทดลองที่บ้านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่สะดวกเดินทางออกจากบ้าน อยู่ในกทมและปริมณฑลค่ะ ถ้าสนใจก็จะมีตัวใหม่ให้รับเลย แต่ว่าถ้าไม่ถูกใจไม่เป็นไร ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมค่ะ โซฟา recliner Cozy 5 เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ช่วยพยุงลุกขึ้นยืน สามารถปรับเอนหลังได้ 180 องศา ปรับยกเข่าได้นะคะ แล้วก็ปรับ lumbar support ให้ดันหลังขึ้นมาเพื่อไม่ให้หลังจมลงไปข้างหลังได้ค่ะ โซฟาตัวนี้นะคะเป็นมอเตอร์เยอรมันค่ะ คุณภาพดี เวลาปรับไม่มีเสียงดังรบกวนเลยค่ะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุเพื่อใช้พักผ่อน และใช้พยุงลุกขึ้นยืน เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ลุกออกจากเก้าอี้ยาก ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตาม contact ที่ทิ้งไว้ท้ายคลิปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ